สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ โดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นสปอยมังงะวันพีซในตอนที่ 985 โดยเริ่มเนื้อเรื่องมาก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากตอนที่แล้วนะฮะ ที่ยามาโตะแล้วก็ลูฟี่ได้คุยกันนะว่า ยามาโตะนั้นเหมือนกับว่าเขานั้นจะเคยเจอเอสมาก่อน ซึ่งยามาโตะนั้นก็ได้เล่านะว่าในตอนที่เอสนั้นมาวาโนะเนี่ย ยามาโตะนั้นก็ได้ตัดสินใจนะว่าเขานั้นจะเดินทางไปพร้อมกับเอส แต่ว่าถึงแม้ว่าจะพูดแบบนั้นยามาโตะในตอนนั้นนั้นก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเนื่องจากกุญแจมือที่เธอนั้นใส่อยู่ในตอนนี้นะฮะ ถูกติดตั้งระเบิดเอาไว้ตั้งแต่เธอนั้นอายุ 8 ขวบ ซึ่งก็น่าจะเป็นตั้งแต่ตอนที่เธอนั้นบอกไคโดนะว่า ยามาโตะนั้นอยากจะเป็นโคสกิโอเด้งแล้วก็ถูกไคโดนั้นซัดเอา และระเบิดที่ข้อมือของยามาโตะนั้นก็จะทำงานทันทีนะฮะ เมื่อยามาโตะนั้นทำการหนีออกจากประเทศวาโนะ แล้วก็ได้ตัดภาพไปทางพวกบิ๊กมัม ซึ่งบิ๊กมัมที่กำลังไล่ล่าพวกนามิอยู่ก็ได้เดินทางมาถึงเวทีกลาง โดยที่มีพวกนามิที่กำลังแอบอยู่บริเวณนั้น และเมื่อบิ๊กมัมเดินทางมาถึงไคโดนั้นก็ได้เริ่มพูดนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องราวแผนการของเขา ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ได้มีการพูดถึงการยุบระบบเจ็ดเทพโจรสลัด ที่พวกมีฮอคแฮนค็อกบาร์กี้แล้วก็บีเบิลนั้นถูกยุบไป แล้วก็เริ่มพูดเกี่ยวกับเป้าหมายของพันธมิตรกลุ่มไคโดก็บิ๊กมัมนะฮะ ว่าหลังจากนี้พวกเขานั้นจะมีแผนการใหญ่นั่นคือ การไปชิงอาวุธโบราณ หลังจากนั้นก็จะค้นหาวันพีซแล้วก็ยึดครองโลก ซึ่งถึงแม้ว่าจะบอกว่าไปชิงอาวุธโบราณเนี่ย แต่ว่าในสปอยในตอนนี้ก็ยังไม่ได้บอกนะว่า อาวุธโบราณที่พวกเขานั้นจะไปชิงคืออาวุธโบราณชิ้นไหนกันแน่ แล้วก็ต่อด้วยการประกาศแผนการโอนิกาชิมะใหม่ โดยแผนการนี้จะเป็นแผนการที่เปลี่ยนประเทศวาโนะนะฮะ ให้กลายเป็นฐานทัพใหญ่ของพันธมิตรไคโดแล้วก็บิ๊กมัม แล้วก็เปลี่ยนชื่อประเทศวาโนะเป็นโอนิกาชิมะอีกด้วย และจากคำพูดของไคโดในตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้นับรวมโอโรจิอยู่ในแผนการเลย เพราะว่าจากการประกาศก็ดูเหมือนว่าไคโดเนี่ยจะเปลี่ยนประเทศวาโนะให้กลายเป็นของเขาโดยสมบูรณ์นะฮะ โดยที่เขาเนี่ยจะแต่งตั้งยามาโตะให้กลายเป็นโชกุนแทนโอโรจิ แล้วก็จะให้คนในประเทศวาโนะทั้งหมดรวมถึงลูกน้องของโอโรจินะฮะ ให้พวกเขานั้นยอมจำนนแล้วกลายมาเป็นพรรคพวกของไคโด และเมื่อโอโรจิได้ยินแบบนั้นก็ตกใจแล้วก็งงนะฮะ แล้วก็ทำการทักท้วงว่าทำไมไคโดถึงให้ยามาโตะเนี่ยขึ้นมาเป็นโชกุนแทนเขา และแถมยังจะยึดประเทศวาโนะไว้เป็นของตัวเอง และเมื่อโอโรจิพูดกับไคโดแบบนั้นไคโดนั้นก็ไม่ได้สนใจนะฮะ แล้วก็ได้ทำการฆ่าโชกุนโอโรจิทิ้งซะ หลังจากนั้นไคโดนั้นก็ได้ประกาศสั่งให้ทุกคน ยอมจำนนแล้วเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มร้อยอสูรซะ และถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อฟังก็เตรียมตัวตายได้เลย และในตอนท้ายก็ได้ตัดภาพไปที่ลูฟี่และยามาโตะที่ในระหว่างที่พวกเขานั้นคุยกันก็ถูกเจอตัวเข้า และสปอยเนื้อหาวันพีชในตอนที่ 985 ก็จะมีเพียงเท่านี้ แล้วก็อาทิตย์หน้าจำงดนะฮะ ก็เลยทำให้การ์ตูนทุกเรื่องรวมถึงวันพีชงดเช่นเดียวกัน โอเค และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ